พี่เกียจเล่น Genshin แล้วไง
ใครบอกให้มึงเล่นไว้สัตว์ no one
จริงครับ ไม่ประเด็นอ่ะพอคิดไปคิดมาแล้วอ่ะ
ไม่มีประเด็นคาคามิไม่มีประเด็นไม่ต้องไม่
ไม่ประเด็นไม่ฟัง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 ก่อนฟังฟังฟังมีเหตุผลมีเหตุผล
<laughs> ฟัง เหตุผลคือ
นายเข้าใจใช่ไหมว่า map มันใหญ่มาก
อ่า
อันนายเข้าใจใช่ไหมว่า มันต้องฟาร์ม
โอ้ยวึด
สิ่งบางอย่างใน map เราที่เรามีอ่ะเพื่อเอาตัวละครอ่ะ
อ่าฮะ
อ่ะถ้าเราจะฟาร์มทั้ง world map อ่ะนายคิดว่าทั้งวันจะพอไหม
พอไอ้เหี้ยถ้ามึง dedicate พอ
มึงคิดว่ากูว่างคิดว่ากูคงตกงานเหรอไอ้เหี้ย
<laughs> Like me? Yes.
เล่นอยู่รอเฮียมันเสียไปครึ่งแสนแล้วมั้งมันบอก
ใช่เหรอ เกมนี้ refund ไม่ได้ด้วยนะ
เอ้ากูวึด เอ้า เอ้า มึงเป็นไมเคิลแจ็คสันนะไอ้เหี้ย
นั่นเสียงมึงเมื่อกี้ฮะ
การทำวันนี้ duty เช้าเลยอะ
นั่นน่ะสิเขา เดือดอยู่ครับเขาเดือดอยู่เขาเดือดอยู่
นอกใจเปล่า นอกใจเปล่า
นั่นน่ะสิหน้าหมายถึงมึงหรือเปล่ามึงนะ
เลิกคนอื่นเปล่า เฮ้ยผมเลิกแล้ว
หมายถึงเลิกเป็นแฟน <laughs> กูพูดเลย
<laughs> เลิกเป็นคนแบบนายแล้วไอ้
ไม่ได้วะคากามิ
ส่งไม่
เหี้ย
คือ
เป็นไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> ขอโทษคากามิเมื่อกี้แบบลืมไปอ่ะแบบจะอยากด่ามึงไงเหี้ยกูก็เลยแบบซัดให้เลย
เลิก <laughs>
อยากอาบน้ำแล้วอ่ะ
การคนเราเล่นอย่างนี้ไม่ต้องขอโทษหรอกไอ้เหี้ย ซัดมันแล้วใส่ให้สุดอย่าอยู่ที่กลางทาง
<laughs>
ตลกเขาไม่เล่นกันถึงตายนะคามิ
จริงเต็มที่แค่พ่อตายอ่ะ
ไอ้เหี้ย เออก็กูก็ไม่ตายจริงๆอ่ะก็ไม่เถียงแล้วกันนะ
จริงครับผม
โอ้ยนอฟฟี่ไอ้สัตว์
FIFA 22 The Ultimate Edition
บอกไปแล้วหมอ
แล้วมันอยู่ตรงแมปกูไอ้เหี้ย
ฟังเลยเดี๋ยวกูเข้าออกบ่อยๆเองครับ
เกมเหรอเกม
เกมแหละไอ้เหี้ย
โอ้ยอ่อนแอวะเหี้ย
นอฟฟี่นอฟฟี่ออนไลน์อีกแล้ว วืดเลยชิบหายเขาไม่ question mark กูว่าบุญแล้วเหี้ย นอฟฟี่ครับนอฟฟี่ขอร้องเห็นไหม นะว่าอะไรเหี้ยว่าอะไร
กายทำอะไรอย่างเนี่ย
ฮะ
ยังมี Red Dead ในคอมอยู่ปะ
มียังอยู่
ใช่เหรอยังอยู่อีกเหรอ
ใช่ครับแต่จะลบแล้วมึงพูดมาเนี่ยกูจะลบแล้ว
ผมคิดอยู่ว่าผมจะลบดีไหมเนี่ยผมคิดว่าผมจะลบแหละ
โอ้ย ลบเลยลบเลยพี่ชาย เดี๋ยวอีกประมาณ5 ปีอะเดี๋ยวก็คงกลับมาเจอกันใหม่
5 ปีเลยเหรอ
ถ้าเกิด5 ปีเรดเดเอ้ยเรดเดสามยังไม่มา
ในฐานะสตรีมเมอร์กายผมมีคำถาม
ผมไม่ใช่สตรีมเมอร์ไอ้สัส
มองค่าแปลว่าอะไรวะไอ
ไม่รู้ ไม่รู้
MONKAS อะ
Don't know
มองคัส
Among Us หรือเปล่า
ไม่ใช่
เอาใหม่ดิ
มองคัสเหรอ
มองคาสคือ
อ๋อมันคือไอ้กบเหงื่อแตกอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อไอ้กบที่มันร้องไห้ด้วยบอกว่า
เออใช่ใช่กบที่ร้องไห้อ่ะ
ใช่ใช่ นั่นคือชื่อมันเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
เออกูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เออมองคาดคือตัวกบแล้วแม่งเหงื่อแตกตาโตแล้วเหงื่อแตก
มากูนึกว่ามันคือ
What
Kermit the Frog นะเหี้ยไม่ใช่เหรอ
I have no idea bro ยังมีคนเล่น Fortnite อยู่อีกเหรอวะ What the fuck
Yes
แปดทำไมวะ <laughs> เฮ้ย Fortnite เขาก็ยังเอาของเข้ามาเรื่อย
ไม่ skin มันสวยเว้ย
แม่งเอะ
Fortnite อ่ะ
ๆใช
เออ่ แม่งไอตอน Rick and Morty คนแม่งกลับไปเล่นเยอะเลยอะ
อ๋อ
ใช
เออมี
ไม่
่
skin Rick and Morty
ทันเล่นอ่ะ
คือมันรวมทุกอย่างอ่ะทั้ง DC ทั้งมาเวลเฮียอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
เพราะแต่ผมชอบที่มันมีคอนเสิร์ตมากเลยอันนั้นมันคือแบบโคตร cool อะ
ใช่ใช่ Ariana Grande ได้ดูยัง
จังมันมีอันนี้กันได้ด้วยเหรอ
มี
ใช่
เอ้ยน่าสนใจ
คุณไปดูได้นะ
ผ่านไปแล้ว
โอ้ยเฮียทัชมาฮาวมีทัชมาฮาวดิ
คือบอกเลยอ่ะไออัน แรกๆนี่คือดูเก่าดูกากไปเลยอะ
ทัช
<laughs> หลังๆนี่มาแม่งแบบ
มาฮาว ใช่เห รอทอยสกอก็ดีมากอะนะ
God tier ไม่ Deadmau5 อ่ะอันแรกรู้สึกป่าวะ Deadmau5 ป่ะ
อ๋อเหรอเดดเมาส์ไม่เคยดูเคยดูแต่ Travis Scott
ที่แม่งมาเป็นแค่ตัวละครแล้วก็เป็นแค่คอนเสิร์ตจุดๆแค่นั้นนะ
มันมี skin Travis Scott ด้วยเหรอกูเพิ่งเห็น
มี
เฮียโคตร cool อะ
I'm the highest in the room
จริง
หนาวสัตว์อาบน้ำน้ำเย็นอีกแล้ว
โอ้ยแต่อ๋อโอ้โหไอ้คูสัตว์อะ
มึงดูอยู่เหรอ
เพิ่งเห็น
Genshin มี skin Travis Scott ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เฮียนี่ก็ god tier จังเลย
หมายถึงว่า Fortnite อ่ะ
อ๋อ
โอ้โห
มันเป็น Travis Scott ที่ใส่ไนกี้ของมันด้วยอ่ะ
โอ้ เอาวะโปรโมทกันเต็มที่เลยพี่ชาย
ไนกี้รุ่นแคคทัสอะ
รุ่นแคคตัสมีไนกี้รุ่นแคคตัสด้วยเหรอวะ
มันน่าจะชื่อแคคทัส Cactus Jack มันคือรูปของ Travis Scott เป็นไนกี้กับหัวกับด้านอ่ะ
โอ้ยผมวืดเลยอ่ะ
อืมผมว้าว
โอ้ยสวยสัสอะอยากได้อ่ะ resale แม่ง40,000 50,000แล้วไอ้เหี้ย
อืม โอ้ยผมขอโทษนะขอโทษทุกคนผมเล่นเฮี้ยมาก I'm so sorry